เกมไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ Hello Hello ไอ้เชี่ยหัวรุด อย่าอย่าอย่า เกมไม่รอดเลย นี่ ลำแสงพิฆาตดวงตาอย่า ฉันก็มีเหมือนกันเลย ลำแสงพิฆาตดวงตา ไม่มีใครเก่งกว่าฉันหรอก อย่า อย่า พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่รู้สิคิริโตะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เราน่าจะอยู่อีกจักรวาลหนึ่ง งั้นเหรอ งั้นเหรอ หน้าจอกูแตกยังวะ สิกิไม่ได้ หล่อนไม่เข้าพวกนะมึงเนี่ย เดี๋ยวนะ ใครนะ เฮ้ย ว่าไงจ๊ะ พวกเธอเป็นใครกันนะ ฉันคิริโตะ ฉัน เอ่มเลดฟอร์ก ฉัน สวยงาม ฉัน หน้าจอแตก ฉัน ดัสปิเกอร์แมน ดีเจจะเก็บไว้ดีทอยเลย ติวแล้วแหละ มี เหมือนมีคนนึงสติไม่ดีแฮะ ปกติ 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 นะรู้ไหมที่นี่คือจักรวาลอะไร จักรวาลแบนแบนไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วแต่นายติดมันได้ไง ช่างมันเถอะ บาย ฮิฮิ ตายแล้วไงเหี้ยตายแล้ว มันลงไปที่ลึกกว่าเดิม เฮ้ย อย่าลงไป เออ แม่งลงไปหมดตีแล้วมั้งอะ สรุปคือฉันต้องตามลงไปใช่ไหม อ้าว นี่มันที่ไหนเนี่ย ฮะ ยาปัง โอเคก็ว่ามีคนตาย สกิไม่ได้เกมไม่ได้เจอเจอสัตว์ประหลาด สวัสดี ฉันเองเจสเตอร์ สุดท้ายเราจะได้ฆ่าคนอีกแล้วสินะ ว่าไง แถวนี้ปลอดภัยอย่าไปเชื่อไอ้แบนแบนมากนะ ไอ้แบนแบนเป็นคนที่ขังตัวประหลาดเอาไว้ หรอ เอาไว้ดูแก มันโกหก นี่ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะตีฉันทำไมอ่ะ ฉันผิดอะไร อ่ะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งฆ่าฉันสิ อย่า เออ เราเพิ่งฆ่าสัตว์ประหลาดได้ตัวนึงเอง โรงเรียนที่นี่มันมีสัตว์ประหลาดกี่ตัวกันนะ ที่นี่งั้นเหรอ ที่นี่มีตั้งเยอะเลย มากกว่าร้อยตัวด้วยซ้ำ บอกไว้เลยนะ แกอย่าลงไปชั้นลึกกว่านี้อีก มันอันตราย ฉันเชื่อแกได้ไหม ได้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  ไม่เชื่อ ลำแสงพิฆาตดวงตา ยา เอิมมันตายยังวะ ฉันไว้ใจแกมาตลอด ฉันไว้ใจแกมาตลอด แกหักหลังฉันใช่ไหม ใช่ ได้ จ้ะ นี่ จ้ะ จ้ะ ย่า ตักไปเท่านั้นไป ย่า ทุกอย่างกำลังจะเดือดขึ้นมาอีกครั้ง ฉันสงสัยฉันต้อง กลายร่างแล้วสินะ ย่าซ่า เฮ้ยมันไปแล้วเราเอ้ยเล็บตก ไอออนหักเอ้ย ฉันยังรอด นายจะไม่ได้ไปไหนแบนแบน ทำไมเมื่อฉันเก่งกับพวกมันฮ่าฮ่าฮ่า ชีวิตพวกเราที่มันดำเนินมากี่ครั้งแล้ว นั่นตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะนั่นตัวอะไร จ้า ย่า เพื่อเราตายยังไง ตายยังไม่รู้แหละ ยังไง เราก็ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ หรือไม่เราต้องอยู่ตรงนี้แหละ ฉันรอดอยู่ไอ้นี่มันตายไปแล้ว เสียใจ เฮ้ย นายจะทำผู้หญิงคนนั้นงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นอิสระของเขาหรอก ฉันจะแปลงร่างหลอกแกไปเรื่อยๆ เนี่ยแปลงร่างเป็นร่างคน <laughs> ไปฆ่าเด็กๆกัน นะ สะใจจังเลยไปนะ ตามมันไปย่า เป็นหน่อย เราเพื่อนเราไป ยังไงแกก็ไม่รอดแล้วเป็นอาหารฉันซะ แกจะโดนสับเป็นเส้นยา แกป่าที่ต้องโดน อย่าบอกนะว่า เออ ฉันรอดแล้วเหรอ ฉันรอดแล้ว เดี๋ยวนะ อร่อยนะเนี่ย ใช่แล้วพวกเธอรอดแล้ว ว่าไงนะบางทีแกก็เชื่อฉันหน่อย เพราะ ฉันเป็นคนดีกูกูกูเกิดมาจากที่นี่อยู่แล้วมึงก็ไม่เชื่อกูนี่ไง อ่าฮะ เดี๋ยวเหมือนมีคนมองเราอยู่นะ มันเห็นเราอ้า คิดเองเออใช่เราคิดเอง ฉันขอเดินทางกับแกด้วยกัน ไป ดูเหมือนว่ามันพังแล้วนะ ใช่สิ มันพังเพราะไอ้เหี้ยมันแบนนี่แหละเออใช่ โคตรใจร้าย ถ้างั้นเราต้องไปหาราชินีก่อน ตามฉันมาเร็ว ไป ให้กูขโมยเหรอไม่เอาอะเดินไปดีกว่า ราชินีคะ ราชินีครับ พวกมันมาแล้วครับ เราจะเอาไงกันต่อ ก็แค่ หลอกพวกมันไปฆ่าสิ เฮ้ แบนแบนอยู่ฝั่งเราไม่ใช่เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนเจสเตอร์มันเป็นคนทรยศ ฆ่าเจสเตอร์ซะ ได้ครับราชินี สวัสดีครับท่านราชินีอ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ พวกเธอน่าจะมาจาก โลกจักรวาลดอบดอบเย็ดเย็ดนะ ฉันดูออก ตัวนี่ไง เราดังขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยแกไม่ได้ดัง มันมีชื่ออยู่ อ๋อ แล้วแต่มันลอกได้ไหมนะ นั่นสิ ฉันเหมือนเห็นอะไรผิดแปลกๆแฮะ ทุกคน ลองมาดูกันเถอะว่ามันคืออะไร มาแกะกันเถอะ ยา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 นี่ไง นี่ไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันลอกได้จริงๆดิพวก อย่างงั้นเหรอ นี่ไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ไง เฮ้ย ตัวอะไร ราชนีมันคือตัวอะไร ฉันไม่มั่นใจเหมือนกันแหละ มันคือตัวอะไรกันนะ ฉันรู้นะ ว่าราชนี แอบซ่อนตัวนั้นเอาไว้ ปากดีนี่ นี่ไง เราต้องหนีแล้ว ไป เราต้องหนี รีบเร็ว ต้องซ่อนเอาไว้ ลำแสงที่คอตูนตา เราต้องรีบหนีแล้วสินะ เร็ว ขอช่วยสายเกินไป นั่นเหรอ อ่า เร็ว อืม อืม